นี่นะคะเราจะมาเก็บฟักทองนะคะ นี่
ตรงนี้ก็มี
ดูมามา
นี่มีคนมาให้กำลังใจ
ทำไม มีคนให้กำลังใจ
นี่ ใหญ่มาก โอ้โอ้ หนักมาก มาเก็บกับพี่มา
หมดกล่องหมดกล่องกลับ เรื่องหมดกล่องกลับ แล้วมือนู้นก็จะแผลไหน กล้องมาตรงเนื้อ
นี่
นี่ท้ายนี่แม่นี่
ตรงนี้ก็มีพี่
รู้แล้วเดี๋ยวพี่อันนี้ก่อน
คือกับบางอย่างทั้งคายจะได้กลุ่มคายจะอยากคนยังไง
นี่ลาก็ยืนอยู่หมองจังซี่ ถ่ายเห็นแม่น้ำสีแต่บ่แม่นยืดแกงเออ การถ่ายดีๆแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ ถ่ายตอนแม่
มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ เขาบอกเขาไป
แมวเอาไว้แล้ว
มีหน้าก็มาถ่ายทับเดือนมีหน้า
ด้วยทางของนะ
โอ้โอ้โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย